ทักทายเพื่อนๆ ครอบครัวจิตวิญญาณที่รัก ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางของจิตวิญญาณ ผ่านการตระหนักรู้ สำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่า โลกพลังงานใหม่ การตื่นรู้และศิลปะแห่งความสอดคล้องเหนือแรงดึงดูด The New Energy World Spiritual Awakening Through the Art of Resonance เพื่อนๆที่รัก ในเส้นทางการตื่นรู้ เราทุกคนล้วนเคยผ่านการเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูด ที่สอนให้เราเชื่อว่า หากคิดในสิ่งที่อยากได้อย่างชัดเจน เราจะสามารถดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตได้ แต่กฎนี้เป็นเพียงบันไดขั้นแรกในโลกพลังงานเก่า โลกที่ขับเคลื่อนด้วยความคิด ความอยาก และความพยายามบังคับควบคุม เรารับรู้กันมานานแล้วว่า โลกพลังงานเก่า คือกฎแห่งแรงดึงดูด ในโลกยุคพลังงานเก่า เรามักเริ่มจากความรู้สึกว่า ฉันยังขาด ฉันอยากได้เพิ่ม เราจึงพยายามใช้พลังงานความคิด ความเชื่อ หรือคำยืนยันเพื่อดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาเข้ามา ทว่าบ่อยครั้ง สิ่งที่เข้ามากลับสะท้อนบาดแผลภายใน มากกว่าความสุขแท้จริงที่เราคาดหวัง แต่ในโลกพลังงานใหม่นั้น เป็นกฎแห่งความสอดคล้อง เมื่อจิตสำนึกของเราเติบโตขึ้น เราจะค้นพบว่าจักรวาลจะไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เราคิดอยากได้ หากแต่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว นี่คือกฎแห่งความสอดคล้อง ซึ่งเป็นกฎแห่งโลกพลังงานใหม่ เธอที่รัก กฎนี้ไม่เรียกร้องให้เราดึงดูดสิ่งใด แต่ชี้ให้เราเห็นความสำคัญของการปรับความถี่ภายใน ให้สอดคล้องกับสิ่งที่แท้จริง หากเราเป็นความรัก เราจะพบกับความรัก หากเราเป็นความสมบูรณ์ สิ่งที่ขาดก็ไม่อาจอยู่ได้ และหากเราเป็นความจริง ทุกสิ่งที่ไม่แท้จริงก็จะค่อยๆหลุดออกไปเอง เธอเข้าใจใช่ไหม ในกุญแจหัวใจของความแตกต่าง โลกเก่า ฉันอยากได้แล้วจะดึงดูดมา สำหรับโลกใหม่ ฉันคือสิ่งนั้น พลังงานที่ตรงกันจะมาเอง เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก เมื่อเราเดินเข้าสู่โลกพลังงานใหม่ การไขว่คว้าและการดึงดูดไม่จำเป็นอีกต่อไป สิ่งที่เราต้องทำมีเพียงดำรงอยู่ในความจริงของตนเอง และปล่อยให้พลังงานที่ไม่สอดคล้อง ค่อยๆจางหายไป ดุจหมอกที่ไม่อาจทนต่อแสงอาทิตย์ยามเช้า โลกพลังงานใหม่ไม่ใช่การแสวงหา แต่คือการกลับคืนสู่ตัวตนแท้จริง และเมื่อเราสอดคล้องกับความเป็นจริงนั้น ทุกสิ่งที่ใช่จะมาถึงโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อโลกกำลังเคลื่อนผ่านคลื่นพลังงานใหม่ หรือ New Energy Frequency ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของสนามพลังงานรวม ในพลังงานใหม่นี้ การดึงดูดจะเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความสอดคล้อง มากกว่าการพยายามไขว่คว้าหรือควบคุม ทุกสิ่งมี frequency หรือธาตุ element องค์ประกอบของตนเอง เช่น ดิน น้ำ ลม ไฟ หรือแม้แต่คลื่นจิต ความคิดและอารมณ์ในโลกพลังงานใหม่เป็นการทำให้สิ่งที่สอดคล้องกันดึงดูดเข้าหากันโดยธรรมชาติ เหมือนแม่เหล็กที่ดูดด้านเดียวกัน หากบางสิ่งไม่ตรงกับความถี่ภายใน เช่นความสัมพันธ์ที่สร้างจากการบังคับ หรือผลประโยชน์เพียงผิวเผิน เมื่อเข้าสู่พลังงานใหม่ สิ่งนั้นจะค่อยๆ หลุดออกไปเอง ไม่สามารถทนอยู่ได้นาน ถ้าจิตเราเต็มไปด้วยความสงบ ความจริงใจ และความรักแท้ สิ่งที่มีธาตุเดียวกันจะถูกดึงดูดเข้ามา การพยายามไขว่คว้าสิ่งที่ไม่ใช่พลังงานของเรา ต่อให้ได้มาก็ไม่ยั่งยืน เพราะคลื่นไม่ตรงกัน แทนที่จะต้องฝืน เราจะเริ่มพบว่า สิ่งที่ใช่จะมาเองเมื่อเราสอดคล้องกับมัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีไฟในการสร้างสรรค์ และอยู่ในพลังงานจริงใจ งานหรือผู้คนที่ต้องการพลังสร้างสรรค์แบบนี้ จะถูกดึงดูดเข้ามา ถ้าเรายังยึดติดกับสิ่งที่ไม่สอดคล้อง เช่น ความสัมพันธ์ที่หมดความหมาย หรือความเชื่อเก่า เราจะขัดขวางคลื่นใหม่ไม่ให้ไหลเข้ามา การยอมรับและปล่อย คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา โลกพลังงานใหม่คือการใช้กฎแห่งความสอดคล้อง Law of Resonance ซึ่งไม่ใช่กฎแรงดึงดูดแบบเก่า สิ่งที่ไม่ใช่ของแท้ หรือไม่ตรง element จะไม่ยั่งยืน เมื่อเราปรับพลังงานภายในให้บริสุทธิ์ และเป็นตัวจริง สิ่งที่เข้ามาจะเป็นของแท้และอยู่ได้นาน แต่ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เรายังอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงตำหนิ และกระแสความถี่ต่ำ เราอาจรู้สึกถูกดึงถอยกลับไปสู่รูปแบบเก่า โลกที่ขับเคลื่อนด้วยการตอบสนองอัตโนมัติ ความกลัวและการปกป้องตนเอง แต่ในโลกพลังงานใหม่ เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้หรือไขว่คว้าอีกต่อไป สิ่งที่เราต้องทำมีเพียง สอดคล้องกับความจริงภายใน และรักษาความถี่ของตัวตนแท้ให้นิ่งมั่นคง
วิธีปรับตัวสู่โลกพลังงานใหม่ ท่ามกลางกระแสความถี่ต่ำรอบข้าง ในชีวิตประจำวัน เธอต้องกลับมาที่ศูนย์ภายใน เมื่อเผชิญพลังงานที่กดดัน หรือทำให้ใจสั่นไหว หยุดหายใจลึกๆ และรับรู้ถึงหัวใจ หรือจังหวะชีพจร การกลับมาที่ศูนย์กลางภายใน จะทำให้ไม่ถูกกระแสภายนอกพัดพาไป วางใจให้เป็นกลาง นิ่งสงบอยู่ภายใน เป็นผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้ตอบสนอง กระแสความถี่ต่ำ เช่น ความโกรธ หรือความกลัว มักปรากฏเพื่อทดสอบจิต หากเราเลือกเพียงสังเกตและปล่อยผ่าน โดยไม่เข้าไปอินหรือโต้ตอบ พลังงานเหล่านั้นจะไหลผ่านไปเหมือนเมฆหมอกที่ไม่อาจหยุดท้องฟ้าได้ และให้เธอเลือกความถี่ที่ต้องการเป็น แทนที่จะถามว่า ฉันจะปกป้องตัวเองอย่างไร ให้ถามว่า ฉันอยากสอดคล้องกับพลังงานแบบไหน เมื่อเธอเลือกที่จะเป็นความสงบ ความเมตตา หรือความรัก จิตจะสร้างสนามพลังงานที่สิ่งไม่สอดคล้อง ไม่สามารถเจาะเข้ามาได้สำหรับในการสร้างสนามพลังงาน ผ่านการดูแลชีวิตประจำวัน ดื่มน้ำสะอาด การพักผ่อน ธรรมชาติ และการหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่บั่นทอนใจ ล้วนคือการเสริมสร้างพลังงานใหม่ให้มั่นคง ทุกการเลือกเล็กๆ ในแต่ละวัน คือการประกาศต่อจักรวาลว่า เราเลือกจะอยู่ในความถี่ใด และใช้พลังงานนิ่งแทนการต่อสู้ ในโลกเก่า เราอาจพยายามผลักไสหรือสู้กับพลังงานต่ำ แต่ในโลกใหม่ ความนิ่งคือพลังที่สูงกว่า เมื่อตัวตนของเธอมั่นคง พลังงานที่ไม่สอดคล้องจะค่อยๆ สั่นสะเทือน และหลุดออกไปเอง เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก การอยู่ในโลกพลังงานใหม่ ไม่ได้หมายถึงการหนีห่างจากโลกเก่า แต่คือการดำรงอยู่ด้วยความถี่ที่มั่นคง แม้โลกเก่าจะยังคงสั่นสะเทือนอยู่รอบๆ ทุกการไม่ตอบสนองที่มาจากความตระหนักรู้ ทุกการหายใจที่พาเรากลับสู่ศูนย์กลาง และทุกการเลือกสิ่งที่สอดคล้อง ล้วนเป็นการยืนยันว่าเราได้ย้ายสนามพลังงานของชีวิตจริง ๆ ผู้ที่เรียนรู้จะรักษาความถี่ท่ามกลางพลังงานต่ำ คือผู้ที่กลายเป็นสะพานแห่งแสง เชื่อมโลกเก่าและโลกใหม่เข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนงดงาม สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกลมหายใจของเธอ เป็นแสงแห่งการตระหนักรู้ และความสงบลึกภายใน ส่องสว่างบนเส้นทางไปสู่การตื่นรู้ที่จิตวิญญาณปรารถนา จาก Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล แล้วพบกันใหม่ ด้วยรัก สวัสดี